หยาดน้ำตาทั้งหมดนั้นไหลขาให้ลูกไปผิดเส้นทางพ่อขอโท
คุณพ่อไม่ต้องขอโทษหรอกหนูคือสิ่งที่พ่อต้องการในอดีตที่พ่อได้ทิ้งมันไป
ษ
ด้วยเหตุผลโง่ๆนั้นนั่นไม่ใช่วิธีหรือจำไม่ได้บัดกูที่แสเตอบางทีพ่อได้การในถึงมันตอนนี้คุณครูได้กลายเป็นนักเรียน
พ่อยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกพังหมดแล้วพ่อยอมเพื่อลูกพ่อเข้าใจได้ว่ามันได้ผ่านมาหลายปีแล้วพ่อได้บอกแกโอ้ไม่มีในหนังสือได้เป็นหลักฐานว่าพ่อรักลูก
พ่อจ๋าบอกหนูพ่อนี้ทำไมพ่อแนะนำให้หนูมาทางนี้แต่พ่อไม่คิดจะเข้าร่วมมัน พ่อจ๋าบอกหนูพ่อเป็นอะไรหนูคิดว่าพ่อเขาจะเจ๊งแต่เหมือนว่าผมคิดผิด
ครูคิดได้โปรดมองที่ตัวลูก ลูกเข้าใจผิดแล้วและลูกเวลาเราทำชีวิตของพวกเราพังครูคิดได้โปรดมองที่ใจลูกพอรู้ว่าลูกยังคงรักพ่อแม้แต่ห่างกันมาลูกกลับไปเส้นทางที่แย่พ่อผิดความผิดพ่อทิ้งลูกเป็นงี้ได
พ่อจ๋ามอ้งหนูรักหนูสิ
ทอดทิ้งทั้งกายและ
ถ้าอยากจะให้หนูหยุด พ่อก็เป็นคนทำมันเองสิพ่อจ๋ามองหนูตัวต่อไปหนูพร้อมแล้วนะเตรียมใจ
ใจ อะไรคือลิมิต
กับสิ่งที่หนูยังทำไม่เสร็จเพิ่มความรัก
ความรักพ่อ